สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับด่านของบอสนามิแล้วก็ชิโนบุครับ เป็นบอสใหม่ก็ได้มาแล้วเนาะ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาผ่านด่านให้ดูนะครับ วิธีการผ่านด่านวิธีการเล่นของด่านด่านนี้ ซึ่งด่านเนี้ยมันเป็นด่านก็ที่มีดาวสูงสุดอยู่ที่ เก้า ดาวครับ ความยากสูงสุดอยู่ที่ เก้า ดาว แต่ถ้าลงเล่นจริงๆอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะประมาณ สิบ ดาวนะ ไม่น่าจะเก้าครับ คือด่าน เก้า ดาวส่วนมากเนี่ยมันจะค่อนข้างจะง่ายมากๆ แต่ด่านเนี้ยมันไม่ใช่ เก้า ดาวธรรมดา มันคือ เก้า ดาวพิเศษ แล้วก็ พวกตัวละครที่สามารถผ่านด่านได้นั้นค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงมากๆ วันนี้ผมก็จะมาลงให้ดูกัน สี่ ทีมนะครับ ซึ่งด่านด่านนะครับมันจะมีสามตัวละครสำคัญที่สามารถทำให้คุณผ่านด่านนี้ได้อย่างง่ายมากๆครับ ก็คือตัวแรกครับคาตาคุริหกดาวสีเหลืองครับ แล้วก็จะมีมีฮอคครับมีฮอคสีม่วงหกดาวบวกครับ แล้วก็บิ๊กมัมเด็กครับร่างที่เป็นบอสตัวฟรีนี่คือบอสลับตัวฟรีนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเกือบทุกคนแหละมีครบแน่ๆเอ้ยเกือบทุกคนแหละมีไอ้เจ้าบิ๊กมัมแน่ๆไอ้เจ้าสองตัวละครแรกเนี่ยอาจจะไม่มีกันก็ไม่เป็นไรแต่ไอ้เจ้าบิ๊กมัมเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับ เพราะด่านด่านนี้นั้นเราเจอกับ buff ลดโจมตีถึงหก turn ซึ่งบิ๊กมัมมันช่วยได้มี buff ลดโจมตี buff ใบกัปตัน buff โซ่ ซึ่งทั้งสาม buff นี้บิ๊กมัมตัวเดียวเอาอยู่ครับ เพราะฉะนั้นครับบิ๊กมัมค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับแค่บิ๊กมัมตัวเดียวสามารถล้างได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็บอสนั้นมีสองชีวิตครับในการเล่นของด่านด่านนี้นั้น วิธีการเล่นมีสองทางครับคือคุณใช้พวกคาตาคุริหรือมีฮอกจากการบอสในชีวิตที่สองหรือสองครับคุณตีสดไปเลยซึ่งการตีสดนั้นค่อนข้างจะต้องการ buff ที่มากสุดๆไปเลยต้อง buff มากๆนะครับถึงจะตีเข้านะเพราะพอเกิดชีวิตที่สองปุ๊บเราสามารถกดตีได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับบอสมันบังคับว่าเรากดตีได้แค่สองครั้ง เพราะฉะนั้นชีวิตที่สองนั้นถ้าคุณตีสดคุณต้อง buff ค่อนข้างจะเยอะนะถึงจะตีบอสตายครับผมจึงเลือกวิธีที่มันง่ายกว่าก็คือการใช้คาตาคุริหรือใช้มีฮอกครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะง่ายกว่าการตีสดมากๆนะครับ ทีมแรกครับก็คือทีมของลูฟี่ซูเปอร์ไทหกดาวนะครับกัปตันก็คือลูฟี่ซูเปอร์ไทหกดาวเนาะ แล้วก็มี support ครับก็คือเลลี่สีม่วงหกดาวหรือหกดาวบวกครับ เพื่อเอาไปล้าง buff ใบกัปตันและก็ buff โซ่เนาะ เลลี่ครับจะเป็นหกดาวหรือหกดาวบวกก็ได้นะครับสีม่วงนะ แล้วก็จะมีลูกเรือก็คือไอ้เจ้าสมุดครับไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเอาไว้เพื่อล้าง buff ปิดกั้น skill ไม่ตายและก็ล้าง buff เกราะสีฟ้านะครับค่อนข้างจะสำคัญนะ แล้วก็มีฮอกสีม่วงหกดาวบวกครับ แล้วก็มีโซคิงโซคิงซึ่งเป็นร่างสีแดงห้าดาวนะครับตัวละครกาชาเอาไว้เพื่อ buff โจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีบิ๊กมัมบิ๊กมัมเด็กนะครับบอสลับ มาลุยกันเลยครับทีมของลูฟี่ซูเปอร์ไทสีแดงเนาะก็มาถึงครับศัตรูก็จะทำการอาทำให้ลูกแก้วสีสีทุกสีออกได้ยากยิ่งขึ้นนะครับด่านด่านนี้นั้นลูกแก้วทุกสีแดงเขียวฟ้าม่วงเหลืองครับจะออกได้ค่อนข้างจะยากเนาะลูกแก้วที่จะออกเป็นส่วนมากก็คือลูกแก้วเนื้อและก็ลูกแก้ว ที เอ็น ดี นะครับศัตรูกลุ่มหนึ่ง สอง สามเราสามารถดอง turn กันไปได้นะครับ และก็กลุ่มสามครับกลุ่มนี้นั้นถ้าหากเราไม่ตีตายใน turn turn แรกมันจะปิดกั้นลูกแก้วนะครับมาถึงก็จะทำการใบกับตันและก็ล็อกโซ่แถวบนกับแถวล่างสี่ turn หากมีอาร์บีลองเต็ม max ก็เหลือแค่หนึ่ง turn แล้วก็มี support ล้างออกไปซึ่งถ้าเราไม่ฆ่าไอ้เจ้าตัวสีฟ้าใน turn แรก turn สองตัวละครแถวขวามือเราจะโดนปิดกั้นลูกแก้ว สี่ turn นะครับแนะนำว่าควรจะตีให้ตายใน turn แรกนะ ไอ้เจ้าตัวสีฟ้าเนี่ย แล้วก็รองบอสครับก็คือชิโนบิแล้วก็โอนามินะครับเหมือนบอสเลย มาถึงครับก็จะ buff หกเหลี่ยมการการเพิ่ม turn ลดเกราะติดพิษเก้าสิบเก้า turn แล้วก็จะมีการเพิ่มเวลาของ skill ไม้ตายทั้งหมดขึ้นไปหนึ่ง turn ปิดกั้นไม้ตายสี่ turn นะครับ และก็จะมีการเอ่อพอ turn สองจะมีการ buff เกราะสีฟ้านะครับ พอ turn สามจะมีการ buff เกราะพลังผ่าครึ่ง และก็ turn สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็จะ buff พลังผ่าครึ่งนะครับ ก็แนะนำว่าหาตัวละครมาล้างซะ ล้างทั้งปิดกั้นไม่ตาย และก็ล้างทั้งเกราะสีฟ้านะครับ ถ้าตีไม่ตายใน turn turn นี้ turn สามก็จะ buff พลังผ่าครึ่งเนาะ แล้วก็บอสใหญ่ครับ บอสใหญ่ครับก็เป็นชิโนบิกับโอนามิเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสีตัวเองเป็นสีเขียว ก็จะมี buff หกเหลี่ยมการการเพิ่ม turn ติดพิษลดเกราะเก้าสิบเก้า turn นะครับ แล้วก็จะมี buff ลดโจมตีหก turn buff โซ่อีกหก turn ใบกัปตันอีกหก turn หากมีอาร์บีลองก็เหลือแค่สาม turn นะครับ บิ๊กมัมสามารถล้างได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดตีๆไปเลยเนาะ อันนี้คือชีวิตที่หนึ่งนะครับ ถ้าหากชีวิตที่สองนั้นก็จะเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดนะครับ ก็ตีกันไป แล้วก็ตายครับ เกิดใหม่ครับ เป็นชีวิตที่สองนะครับ ฮิวเลือดขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมี buff ทำให้เราสามารถกดตีได้แค่สองครั้งเท่านั้น ก็ใช้ตัวละครครับ ผ่านแหละ
まだまだだ。
ทีมต่อไปครับ เป็นทีมของโรเจอร์นะครับ กัปตันก็คือโกดีโรเจอร์หกดาวครับ แล้วก็มีบอสลับบิ๊กมัมเด็กครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็มีเลลี่ครับ เลลี่สีเขียวหกดาว บวก แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีฮอคครับ แล้วก็ไอ้เจ้าสมุนนะครับ เหมือนเดิมเลย
この力、慎みは。
แล้วก็มี support เป็นอ่าคิดด้วยก็ดีนะครับ คิดสีแดงเนาะ ก็คิดตัวละครตัวนี้ครับ จะ support เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครสีแดงเนาะ เป็นการโจมตีสีชนะทางแรงขึ้นให้กับสีแดงนะครับหนึ่ง turn เนาะ คิดอันนี้ตัวละครของกาชานะครับ มีก็ดีนะ จะได้ตีแรงขึ้นนะครับ ทีมที่สองครับทีมของโรเจอร์เนาะ ก็ศัตรูกลุ่มสามก็เหมือนเดิมเลย ซึ่งทีมโรเจอร์นั้น turn แรกผมจะไม่ข้ามมันนะครับ ผมจะรอ turn สองเนาะ พอ turn สองครับ มันก็จะปิดลูกแก้วนะครับสี่ turn นะครับ แต่ตัวละครของผมนั้นด้านขวามือมีอาร์บีหลักครับ ในการกันปิดลูกแก้วนะครับ นี่ครับผมก็จะไม่โดนปิดลูกแก้วเนาะบิ๊กมัมกับอาโรเจอร์ก็จะไม่โดนปิดนะครับแต่เรลลี่นั้นยังโดนเพราะไม่มี อาร์ บี นะครับ แล้วก็ตีกันไปต้องทนกันไปเนาะ
行くぜ。
ส่วนรองบอสแล้วก็บอสใหญ่ครับก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับทีมของลูฟี่ซูเปอร์ไทเลยก็แนะนำว่าให้กดตามนะครับแนะนำไอ้ตรง skill ของโรเจอร์เนี่ยแนะนำว่าให้กดให้ถูกตัวนะครับ
やるか。君たち。射程範囲。まだまだだ。
และก็ต่อไปครับเป็นทีมของไคโดครับทีมทีมนี้ผ่านด่านค่อนข้างจะไว แต่ตัวละครค่อนข้างจะต้องครบสักหน่อยนะครับ ครบเลยนะมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะยากนะครับทีมทีมนี้ แนะนำว่าควรจะมีครบถึงจะดีนะครับก็จะมีกัปตันก็คือไคโด ไคโดหกดาวครับ แล้วก็มีโฮดี้โจนครับโฮดี้โจนซึ่งเป็นบอสตัวละครฟรีนะครับบอสฟรี แล้วก็คาตาคุริครับสีเหลืองหกดาว แล้วก็ชิราโฮชิแอนมาเชอรี่ครับหกดาว แล้วก็อาลองกลุ่มครับ อาลองกลุ่มนี้เอาไว้เพื่อ buff โจมตี แล้วก็ทำการลดเวลา cooldown ของ skill ให้กับทีมลงไปสอง turn นะครับ เพราะทีมทีมนี้มันผ่านไวไงทำให้ cooldown ไม่ทัน ไอ้เจ้าอาลองกลุ่มนี้จะช่วยลด cooldown ของทีมลงให้สอง turn นะครับสำคัญนะ แล้วก็มี support เป็นคิดด้วยก็ดี ส่วนเรือ แนะนำว่าต้องเป็นเรือปลาวาฬนะครับ ซึ่งทีมทีมนี้ผมแนะนำว่าถ้าตัวละครไม่ครบเป็นผู้เล่นใหม่ ไม่แนะนำให้ทำตามทีมนี้นะครับ เพราะทีมทีมนี้ตัวละครค่อนข้างจะต้องครบนะ ทีมของไคโดครับ ทีมทีมนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ แค่ ตูมตูมตูมให้ไคโดตูมตูมตูมไปก็จบตูมตูมตูมนะครับ <laughs> เป็นทีมที่ค่อนข้างจะสบายมากๆ คือแทบไม่ต้องตีเลย เราจะมาตีจริงๆก็คือแค่รองบอสนิดนึง แล้วก็บอสใหญ่นิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะเล่นง่ายครับทีมของไคโดครับ และก็รองบอสครับ ก็รองบอสนั้นเราต้องตีนะครับ เราต้องตีสักหน่อยนะ เพราะถ้าหากเราไม่ตีช่วยเลยไคโดระเบิดสองรอบ ไม่ตายนะครับ ถ้าหากระเบิดสองรอบไม่ตาย รอบสามหรือ turn สามเราจะเจอกับ buff ไอ้เจ้า buff พลังผ่าครึ่งไคโดก็จะระเบิดไม่เข้านะครับ แนะนำว่าต้องตีแล้วก็กดเปลี่ยนตัวไอ้เจ้าชิลาคู่ด้วยนะครับ เพราะมันจะช่วยล้างไอ้เจ้า buff ปิดกั้น skill ไม่ตายด้วยนะ แนะนำว่าควรจะกดเปลี่ยนตัวนะครับ แล้วก็ตีช่วยกันนิดนึง แล้วก็ตูมตูมตูม <laughs> ชนะไปครับ
いい度胸だ。俺たちは至高の種族だぞ。
私も行きます。ご一緒にいかがですか？はいです。皆様、頼もしいですね。
ぶち殺せ。
และก็สุดท้ายครับทีมของลูฟี่ and ซันจิทีมทีมนี้ใช้เวลาดอง turn ค่อนข้างจะนานนะครับแต่ทีมทีมนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะตายแน่นอนเพราะทีมทีมนี้เลือดเยอะมากๆแต่เล่นนานพอสมควรนะครับ กัปตันก็คือลูฟี่ and ซันจิครับหกดาว แล้วก็บิ๊กมัมเดย์ครับบอสลับตัวละครฟรี คาตาคุริสีเหลืองหกดาว แล้วก็ไอ้เจ้าเปโลสเปโลครับซึ่งเป็นตัวละครกาชาเนาะก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็เลลี่สีเขียวหกดาวบวกครับ และก็รองบอสครับก็ศัตรูกลุ่มหนึ่ง สอง สามนั้นเราสามารถตีผ่านมาได้นะครับตีผ่านมาเลย ส่วนรองบอสครับก็ให้ดอง turn ครับนี่คือการดอง turn ที่อาจจะยาวนานสักนิดนึง ประมาณ สามถึงสี่ นาทีได้ครับเพื่อจะได้สะสม damage ครับ skill ไม่ตายของคาตาคุรินั้นยิ่งได้รับ damage skill ยิ่งแรง buff ยิ่งแรงนะครับก็แนะนำว่าดอง turn รับ damage มาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ damage สูงสุดที่จะรับได้ก็คือ สองแสน นะครับก็พยายามกดดูไว้ด้วยวิธีการกดดูก็คือให้กดค้างลากขึ้นนะครับแต่ไม่ต้องปล่อยนะลากขึ้นนะครับเพื่อดูว่า damage สะสมของคาตาคุรินั้นมีเท่าไหร่แล้วเนาะก็สะสม damage กันไปครับสูงสุดคือ สองแสน เนาะพอครบ สองแสน ปุ๊บแล้วก็ตีบอสให้ตายกันได้นะครับส่วนบอสใหญ่ก็กดตามได้เลยครับ
行かせん。
ทีมเทอมการผ่านด่านก็มีประมาณนี้เนาะยังไงก็ลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันดูนะครับก็ถ้าหากจะตีสดเลยก็ได้เนาะก็ลองหาตัวละครไป buff buff แล้วก็ตีตีไปนะครับแต่อันนี้คือผมแนะนำทีมที่ค่อนข้างจะผ่านง่ายนะและก็ผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่กันคลิปนะสวัสดีครับ